อ่ะวันนี้เราก็ไปอยู่กันแบบบรรยากาศสบายๆนะครับ ช่วงวันหยุดผมก็อยู่ที่บ้านช่วงนี้สนามกอล์ฟสนามไดก็ปิดนะครับหลายๆคนนะครับก็ทราบกันอยู่แล้วว่าผมอ่ะ สปอนเซอร์โดย Titleist กับ FootJoy นะฮะ ก็อาจจะมีแอบอิจฉาผมนิดนึงบ้างว่าเฮ้ยโปรชาญใช้อุปกรณ์ดีๆ ของที่มีแบบคุณภาพเนี่ยคือหลายคนนะครับก็อาจจะแอบสงสัยว่าเอ๊ะโปรชาญได้ของจาก Titleist กับ FootJoy ยังไงนะครับคือได้กี่ชิ้นเขาให้มาอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาไขข้อสงสัยทุกๆอย่างเลยครับ ทาง Acushnet เนี่ยที่เป็นบริษัทแม่ของทั้ง Titleist แล้วก็ FootJoy นะครับคือเขาจะส่งของมาให้ผมนะครับ ทุกๆเดือนนะครับเดือนละครั้ง และเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าในแพ็กเกจนะครับในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะ unbox ให้ดูเลยครับ ทันทัน เรามาดูกันเลยครับว่าทาง Titleist กับ FootJoy เนี่ยได้ส่งอะไรมาให้ผมบ้างอย่างที่หนึ่งเลยก็คือ Tour Pro Visor ครับ คือคือ Visor เนี่ยของทาง Titleist นะครับมันจะมีอยู่ สอง แบบนะครับ Visor มันจะมีแบบที่เป็นแบบใบเล็กๆ ข้างหน้านะฮะแล้วก็เป็นแบบใบใหญ่ๆหน่อยกว้างๆแบบนี้นี่คือแบบที่ผมใช้อยู่นะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Tour Pro Visor นะครับใหญ่ๆทีนี้มีอะไรอีก อ่านี่สิ่งที่อยู่ในกล่องนี้ครับของ FootJoy เนี่ย number one glove in golf นะครับ อ่าแน่นอนก็คือ โอ้โหตัวที่ผมชอบเลย บางทีมันผมก็เอาจริงๆนะฮะผมก็ลุ้นเหมือนกันว่าผมจะได้รุ่นไหนถูกไหมครับเพราะผมเป็นเป็น brand am นะฮะอ่าเลยบางทีเนี่ยเขาก็จะส่งมาให้แล้วแต่ทางทางฝั่งทางทางนู้นเลยนะครับ นี่เป็นตัวนี้ครับ Hyperflex ครับ Hyperflex รุ่นนี้ผมชอบมาก ตัวนี้นะฮะคือเป็นหนังแกะ แบบดีมากๆเลย quality grade A นะครับ เปลี่ยนบ้างครับ คือ ช่วงนี้ผมก็ลองไปหมดนะตัวลูกกอล์ฟนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัว Pro วี วัน คือธรรมชาติของผมแล้วนะครับ ผมจะใช้ตัว New Pro วี วัน เอ็กซ์ นะครับมาตลอด แต่ว่าผมก็มีคุยกับทาง Titleist ไปว่า เอ๊ะเดี๋ยวเดือนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอ่อถ้ามีถ้ามีสต็อกนะครับ ผมขอลองไอตัว Pro วี วัน หน่อยนะครับ Pro วี วัน ก็ แน่นอนนะฮะก็ ลูกนี้ flight ball มันจะต่ำลงมาจากตัว Pro วี เอ็กซ์ นิดนึงนะครับ แต่ข้างกรีนนี่นุ่มมาก อุ้ย เอ๊ะ โอ้ยขอบคุณมากครับ ขอบคุณ FootJoy มากเข็มขัด อันนี้ปกติผมไม่ได้นะเข็มขัดก็ส่งเข็มขัดมาให้ด้วย โอ้ยเส้นสีขาวด้วยผมชอบ โอ้นี่สวยมากครับ เป็น เดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะเลยแกะเลยด้วยกันเลย นี่เลยอุ้ยสวยมาก มันเป็นแบบ buckle นะฮะเป็นสเตนเลส ให้ดูตรงหัวมันนี่นะฮะตรงหัวเข็มขัด เดี๋ยวให้ดูนะนี่ หัวเข็มขัดเลยเนี่ยหัวเข็มขัด แล้วมันเป็นแบบ twist ได้ด้วย โอ้นี่เป็นไงเท่มาก เยี่ยมจริงสีขาว ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งครับ ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งยังไม่หมดยังไม่หมดแทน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  นี่เลยครับ นี่เลย Pro เอส แอล Carbon ด้วยครับเนี่ยไซส์ของผมนะครับ เก้า Extra Wide ครับ Pro เอส แอล Carbon อย่างแรกเลยนะครับ อย่าลืมนะฮะ เวลาได้รองเท้าจาก FootJoy ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามเดี๋ยวนี้นะครับ คือมันไม่ได้มีแบบพวกใบ warranty card นะครับ มันจะมี คิว อาร์ code ให้ให้สแกนเนี่ยตรงนี้เลยนะฮะ ปึ้งอ่าโอเคเดี๋ยวขอขอดูขอดูรองเท้าหน่อยครับ Pro เอส แอล โอ้ยรุ่นนี้ สีสวยมากครับ คือทาง FootJoy เองเนี่ยมันก็มีอยู่หลายรุ่นถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Premier Series นะครับ ตัว Tour Series นะครับ แต่นี่คือเป็นตัวของ Pro เอส แอล Carbon นะครับ ที่เป็นแบบ มีแบบบัวอย่างนี้ข้างหลังนี่นะฮะ เนี่ยปึ๊บ แบบไม่ต้องไม่ต้องผูกเชือกนะฮะสวยมากครับ ก็มีพวกนักกอล์ฟระดับโลกอย่างพวกหลุยส์อูสเตเซนนะครับอดีตแชมป์ The Open อย่างเงี้ยที่ใช้อยู่ ก็คือ ของทั้งหมดนะครับ มาจาก ทาง Titleist แล้วก็ทาง FootJoy เอง ขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ทางสปอนเซอร์นะครับ ที่ดูแลผมดีมาโดยตลอดนะครับ ทีนี้ถ้าหากใครสนใจนะครับ ก็ไปที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำได้เลยนะครับ ก็จะไปดูพวก Product เองหรือไม่งั้นจะไปดูที่ออนไลน์ก็ได้นะครับ ออนไลน์ก็มีทั้ง titleist dot co dot th นะครับ หรือว่าไปที่ footjoy dot co dot th นะครับ ไปได้สั่งออนไลน์ได้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือถ้าคุณสนใจที่อุปกรณ์นะครับของ Titleist เองเนี่ยสามารถไปได้ที่ Titleist National Fitting Center นะครับอีกครั้งนะครับข้อมูลที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับขึ้นทางด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับ ช่องทางต่างๆของทาง Titleist เองกับ FootJoy เองครับ